สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆ ชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกับคุณครูตาลนะครับ ครูตาลจะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ การงานอาชีพวันนี้ครูตาลจะมาอภิปรายในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ ก็คือเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เราจะเรียนด้วยกันอยู่สามหัวข้อหลักๆ ก็คือ หนึ่ง การแต่งกายไปโรงเรียนนะครับ สอง การดูแลรักษาและเสื้อผ้าขณะสวมใส่นะครับ สาม การจัดวางการเก็บเสื้อผ้าและรองเท้านะครับอ่าสามหัวข้อหลักนี้นะครับ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับสำหรับวันนี้ครูตาลจะหยิบในหยิบเรื่องการแต่งกายไปโรงเรียนนะครับ มาสอนนะครับ การแต่งกายไปโรงเรียนจะสอนอยู่สาม สามหัวข้อหลักก็คือ หนึ่ง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายชุดนักเรียน สอง วิธีการแต่งกายไปโรงเรียนด้วยตนเอง สาม ประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองนะครับอ่าสามหัวข้อหลักนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะเรียนเรื่องไหนก่อนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือมาหน้าที่ ยี่สิบหก นะครับ เปิดหนังสือมาหน้า ยี่สิบหก อ่าการแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ ในวันหนึ่งนะครับ ในหนึ่งวัน ในหนึ่งวันคนเราสวมใส่เสื้อผ้าหลายชุด เช่น อ่าตื่นขึ้นมาเลยก็เป็นชุดนอนนะครับ ชุดนอน ชุดอยู่บ้าน ชุดนักเรียน ชุดกีฬา ซึ่งการสวมใส่ชุดเหล่านี้นะครับ ต้องใส่ ต้องให้เหมาะสมกับโอกาสสถานที่และกิจกรรมที่เราทำนะครับ อ่า นักเรียนเห็นในรูปไหม อ่า ชุดนักเรียนนะครับ นักเรียนต้องสวมใส่ในช่วงไหน ก็คือสวมใส่ในช่วงที่เราจะไปโรงเรียนนะครับ พอกลับมาจากโรงเรียนนักเรียนก็เริ่มเปลี่ยนชุดนะครับ เปลี่ยนชุดนักเรียนออกนะครับ ต่อมา ชุดที่สองเห็นไหม มีเด็กที่กำลังถือลูกฟุตบอลนะครับ แล้วก็เด็กผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำนะครับ เขาเรียกว่ารวมๆแล้วเรียกว่าชุดกีฬาในชุดกีฬานะครับ ให้เราสวมใส่ในช่วงไหน ใส่ในช่วงเราจะออกไปเล่นกีฬาชนิดนั้นๆนะครับ ชุดกีฬาแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ต่อมาเรามารู้จักคำว่าเรื่องที่หนึ่งนะครับ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายชุดนักเรียนนะครับอ่านักเรียนมาดู นักเรียนชายนะครับนักเรียนชาย เขาจะโยงเส้นออกมาเห็นไหม เส้นที่หนึ่งนะครับจะเป็นเสื้อนักเรียนเห็นไหมเสื้อนักเรียน ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับสีขาวเสื้อคอปกมีกระเป๋าเสื้ออยู่ด้านซ้ายนะครับ กระเป๋าเสื้ออยู่ด้านซ้าย ต่อมาเข็มขัดนะครับเข็มสักเข็มขัดนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล แต่ของโรงเรียนเราจะไม่ได้ใช้เข็มขัดนะครับ ต่อมา เส้นที่สาม กางเกงนักเรียนนะครับกางเกงนักเรียน ในรูปจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ของเราจะเป็นสี เป็นลายสก๊อตนะครับสีม่วงชมพูสีประจำโรงเรียนของเรานะครับ อ่า เส้นที่สี่ที่ชี้ลงมานะครับก็คือถุงเท้านะครับถุงเท้านี้ ของเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับของเราจะเป็นสีขาวนะครับสีขาว อ่ารองเท้าเห็นไหมที่เขาชี้เส้นที่ห้านะครับรองเท้ารองเท้าในรูปจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผ้าใบนะครับแต่ของเรา จะมีอยู่สองชนิดก็คือสีขาวแล้วก็สีดำสีดำจะเป็นรองเท้าหนังนะครับสีขาวจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ ต่อมาผู้หญิง ผู้หญิง เห็นไหมเขาโยงไปเหมือนกัน ผู้หญิงจะมีอยู่สี่ สี่ส่วนนะครับหนึ่งเสื้อผ้าอ่าเสื้อ เสื้อนักเรียนนะครับเสื้อนักเรียนก็จะ เป็นสีขาวเหมือนกันมีกระเป๋า ด้านล่าง ฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือนะแต่ของเราจะเป็นลายสก๊อตนะครับ อ่าใช่ไหมอ่าไม่ใช่ เสื้อเสื้อของเราประถมลายสก๊อตจะเป็นของเด็กอนุบาลเนาะประถมก็จะเป็นสีขาวนะครับปสองสีขาวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเนคไทนะครับ ต่อมากระโปรง กระโปรง กระโปรงใน ในรูปจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสี อ่าสีน้ำเงิน สีบางที่ก็เป็นสีกลมแต่ของเราจะเป็นสี อ่าสี ลายสก๊อตนะครับ ของเราจะเป็นลายสก๊อต อ่ารูปต่อมาถุงเท้า ถุงเท้าสีผู้หญิงจะใส่สีขาวนะครับ อ่ารูป รูปที่สี่รองเท้ารองเท้าที่โยงไปก็จะเป็นรองเท้าหนังเหมือนกันนะครับ สีดำนะครับรองเท้าหนัง อ่าชุดนักเรียน เป็นชุด เป็นชุดที่ต้องสวมใส่ไปโรงเรียนการแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนตามระเบียบของโรงเรียนเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัตินะครับ ตามกฎ ของโรงเรียนนะครับเขาให้ใส่ชุดแบบไหนเราก็ใส่ไปแบบนั้นนะครับวัน วันจันทร์ใส่ชุดอะไร วันอังคารใส่ชุดอะไร วันพุธใส่ชุดอะไร วันพฤหัสใส่ชุดอะไรนะครับ วันศุกร์ใส่ชุดอะไรอ่าเราก็ต้องใส่ให้ตรงกับวันนะครับ ไม่ใช่ว่าวันวันจันทร์จะใส่ชุดวันอังคารมา มันก็จะไม่เหมือนเพื่อนนะครับอ่า ต่อไปนักเรียนเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ หน้าหน้า ยี่สิบแปด อ่าเรามาขึ้นเรื่องที่สองหัวข้อที่สองนะครับ วิธีการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองนะครับ วิธีการแต่งตัวหรือว่าแต่งชุดนักเรียนไปโรงเรียนด้วยตนเองนั้น มีขั้นตอนดังนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เราสวมใส่ชุดชั้นในหรือว่ากางเกงใน นะครับ เสื้อผ้าชั้นในให้เรียบร้อยนะครับ ผู้ชายก็จะมีกางเกงกางเกงในนะครับ บางคนก็จะใส่เสื้อกล้ามนะครับ ผู้หญิงก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เสื้อกล้ามใช่ไหมเสื้อกล้ามเหมือนกัน แล้วก็กางเกงในนะครับ ขั้นตอนที่สอง สวมเสื้อและติดกระดุมให้เรียบร้อยนะครับ ติดให้ครบทุกเม็ดเลยนะครับ ห้ามติดกระดุมข้ามข้ามช่องหรือว่าข้ามอันนะครับ มันจะดูไม่สวยนะครับ อ่า ต่อมา ขั้นตอนที่สาม การสวมสวมกางเกงหรือว่ากระโปรงนะครับ ผู้ชายเก็บเสื้อผ้า เก็บเสื้อ ขอโทษครับ เก็บเสื้อเข้าในกางเกงนะครับ
넌 아마 내가 아는
และคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ หรือพูดพูดง่ายๆเลยก็คือเอาเสื้อเข้าในกางเกงให้เรียบร้อยนะครับ
난 변하지 않았어.
อ่า ขั้นตอนที่สี่ หวีผมและตรวจดูความเรียบร้อยของตัวเองหรือว่าของเรา นะครับ ว่าเราติดกระดุมครบไหมติดกระดุมข้าม เม็ดไหมใส่เข็มขัดไหมใส่ อะไรให้เรียบร้อยนะครับรูปที่หก สวมถุงเท้ารองเท้า ผู้ชายผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ ห้ามปล่อยเชือกรองเท้า ให้หลุดออกมานะครับ เวลาเราเดินเวลาเราวิ่งเราจะเหยียบเชือกรองเท้าทำให้เราหกล้มได้นะครับ อ่าเรื่องที่สามของวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายของวันนี้ เรื่องที่สามก็คือ ประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองนะครับ ประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองนะครับ จะหยิบมาสี่ข้อหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง ฝึกการช่วยเหลือตนเองนะครับ เราโตแล้วขึ้นป สอง แล้ว เราต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง ใส่เสื้อผ้าด้วยตนเองนะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ใครอยู่ป สอง อยากให้คุณพ่อคุณแม่ใส่เสื้อผ้าให้นะครับ ก็ พยายามทำด้วยตนเองนะครับ ลองลองทำดู ทำผิดทำถูกนะครับ ก็ไปถามคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็จะจะแก้ให้นะครับ เราก็จำว่าเราผิดตรงไหนถูกตรงไหนนะครับ ครั้งแรกมันก็จะ มีผิดพลาดกันบ้างนะครับฝึกทำบ่อยๆนะครับมันก็จะเกิดการชำนาญนะครับสอง เกิดความภาคภูมิใจในตนเองใช่ไหมพอเราแต่งตัวด้วยตนเองแล้วเราก็จะดีใจ นะครับภูมิใจ นะครับ สาม แบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือสมาชิกในครอบครัวนะครับเห็นไหมเหมือนครูตาลพูดอันแรกเลยเราก็จะช่วยในการแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่นะครับ สี่ ผู้พบเห็นชื่นชมที่นักเรียนแต่งตัวได้ด้วยตนเองและแต่งตัวเรียบร้อยนะครับอ่ะ ข้อนี้ก็คือสมมุติเราแต่งตัวอยู่ใช่ไหม อ่ะข้างบ้านข้างบ้านมาเห็นเราเราอยู่ป สองแล้วมาเห็นเรา คุณยายข้างบ้านคุณตาข้างบ้านมาเห็นเราเขาก็จะชื่นชมเรา นะครับเขาก็จะชมเราว่าเราเก่งนะครับ เรามีความช่วยเหลือตนเองเราช่วยคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระนะครับเขาก็จะชมเรานะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูตาลก็มาพูดเรื่อง การแต่งตัวไปโรงเรียน จบไปในสามหัวข้อแล้วนะครับ วันนี้ ครูตาลก็ มีใบงานนะครับ มีใบงาน มาให้ทำนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า ใบงานที่หนึ่งหน่วยที่ สองจุดสอง นะครับอ่าให้เด็กๆนะเอากระดาษหรือว่าสมุดอยู่ที่บ้านนะครับมาเขียนโจทย์นะครับคัดโจทย์ให้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตอบตามครูตาลนะครับครูตาลจะพาทำนะ อ่ะ
Can never
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าอะไร อ่าอ่านพร้อมครูตาลเลย ชุดนักเรียน แตกต่างจากชุดไปเที่ยวอย่างไรนะครับชุดนักเรียนแตกต่างไปชุดแตกต่างจากชุดไปเที่ยวอย่างไรนะครับนักเรียนก็ตอบมานะครับ ตอบตามครูตาลเลย หนึ่งชุดนักเรียนแตกต่าง ต้องใส่ตาม ที่โรงเรียนกำหนด ส่วนชุดไปเที่ยวใส่ตามที่ตนเองชื่นชอบนะครับอันนี้คือความแตกต่างของมันนะครับ ข้อที่สอง วิธีการแต่งชุดนักเรียนหญิงแตกต่างจากวิธีการแต่งชุดนักเรียนชายอย่างไรนะครับนักเรียนก็ตอบลงไปเลยตอบตามครูตาลชุดนักเรียนหญิง สวมใส่กระโปรง ส่วนชุดนักเรียนชายต้องสวมใส่กางเกงและคาดเข็มขัดนะครับนักเรียนต้องไปดูที่หน้า นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ไปดู ไม่ทราบก็เข้าถ้าไม่ทราบก็ไปดูที่หน้ายี่สิบเจ็ดนะครับเขาจะ แบ่งให้ดูแล้วว่านักเรียนชายแต่งชุดยังไงนักเรียนหญิงแต่งชุดยังไงนะครับ อ่า ข้อที่สาม ถ้าทุกคนแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองเป็นประจำทุกวันจะเกิดผลดีอย่างไรนะครับ จะเกิดผลดีอย่างไรอ่ะตอบ ตอบนะครับ หนึ่ง แบ่งเบาภาระ พ่อแม่ สอง ฝึกการช่วยเหลือตนเองอ่ะครูตาลจะหยิบมาสองหัวข้อนะครับ ส่วนนักเรียน อยากจะเพิ่มหัวข้อ นะครับ นักเรียนก็มาดูที่ ประโยคของมันก็ได้นะครับ หยิบมาใส่เลยนะครับ สามารถเอามาใส่กันได้ แต่ครูตาลขอหยิบมายกยกมาสองหัวข้อก็คือแบ่งเบาภาระพ่อแม่ แล้วก็ ฝึกการช่วยเหลือตนเองนะครับอ่ะ สำหรับใบงานก็เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนักเรียนก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูป หรือว่านักเรียนก็ถ่ายรูปเองก็ได้นะครับ ส่งมา ในไลน์ส่วนตัวของผู้ของนักเรียน ในในโทรศัพท์นักเรียนอาจจะมีไลน์ส่วนตัวของคุณครูใช่ไหมครับ นักเรียนก็ส่งมา ส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครู อย่าส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับ เพราะถ้าส่งในไลน์กลุ่มห้อง เวลาคุณครู แจ้งงานหรือว่า แจ้งข่าวสารต่างๆนะครับ พอนักเรียนส่งมาหลายคนใช่ไหมเด้งงานเด้งมาเด้งมาเด้งมา มันก็จะทำให้ข่าวสารหรือว่างานที่คุณครูแจ้งไปเคลื่อนนะครับ มันก็จะเลื่อนหายากนะครับ เลื่อนลำบากต่อการเลื่อนหางานหรือว่าเลื่อนหาข่าวสารนะครับ ดังนั้นก็ให้นักเรียนส่งมาในไลน์ส่วนตัวของ คุณครูที่ปรึกษาหรือว่าคุณครูประจำชั้นนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูตาลก็จบการอภิปรายในหัวข้อ เรื่องการแต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็การพาทำแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ครูตาลจะ มาขึ้นในหน่วยที่สองเหมือนเดิม แต่จะเป็นการดูแลรักษารักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่ แล้วก็การจัดวางการจัดเก็บเสื้อผ้าและรองเท้านะครับ เรามาดูกันนะครับ แล้วก็จะพาทำแบบฝึกหัด หรือว่าใบงาน ที่สองในคลิปที่ สองต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูตาลก็ขอ จบการอภิปรายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ